สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop อีกแล้วนะครับ วันนี้ วันนี้เราก็จะมา รีวิวตัวโปรแกรมนะครับ เป็นตัวโปรแกรมสำหรับ ตัว GM สามร้อย นะครับ GM สามร้อย ก็เหมือนเดิมครับ เป็นตัว GM สามร้อย แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น ตัว DOS นะครับสำหรับ GM สามร้อย โดยเฉพาะนะครับ คือจะจะแยกออกไปเลยเป็นตัว GM สามร้อย อย่างเดียวนะครับ มาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เราก็จะให้ลิงก์ลูกค้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นลิงก์ตัวนี้เลย นี่นะครับ ก็จะมีไฟล์โหลดได้นะครับ พอได้ลิงก์ไปก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะไปแบบช้าๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็ทำไม่ค่อยเป็นนะครับ จะเอาแบบช้าๆ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ไม่ต้องกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อันนี้คือมันจะ error ได้นะครับ เรามากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นตัว รูปดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ กดปุ๊บนี่ครับ ก็จะรอนิดนึงนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนว่า สแกนไวรัสไม่ได้นี่ไม่ต้องสนใจนะครับ กดตัว ดาวน์โหลดต่อไปครับผม นี่ครับ ก็จะขึ้น อันนี้เป็นตัว Microsoft Edge นะครับ จะไม่ใช่ Chrome นะครับ ตัวนี้ ก็คือดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ คือแต่ละเวอร์ชันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นเครื่องๆไปนะครับ อันนี้ที่ผมสาธิตก็คือจะเป็นตัว Microsoft Edge นะครับ ไม่ใช่ Google Chrome นะครับ นี่นะครับ แสดงในโฟลเดอร์นะครับ กดเลยครับ แต่วิธีการก็จะคล้ายๆกันครับผม พอดีนี่มาดูตรงนี้นะครับ ตัวแสดงในโฟลเดอร์เห็นไหมครับ คือ วิธีการโปรแกรมของเราก็คือจะอยู่ในไดรฟ์ C นะครับ ถ้ามาอยู่ในไดรฟ์ C ก็จะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นไดรฟ์ C เหมือนกันครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ มันจะมีอะไรเยอะแยะเลย คือไม่ได้อยู่ไดรฟ์ C ด้านนอกนะครับ เราก็มา Copy นะครับ เรา Copy ตัวนี้นะครับ Ctrl C หรือว่ากดตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ จะใช้งานง่ายหน่อย จะมีตัวเลือกให้กดได้เลย แล้วก็มาวางตรงไดรฟ์ C นะครับ กด Ctrl V ครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมา อันนี้ไม่เป็นไรครับ กดดำเนินการต่อนะครับ นี่ครับ ไฟล์ตัวไฟล์ DOS ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไฟล์ DOS ตัวนี้ แล้วก็วิธีการต่อไปก็คือเราก็จะคลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็มาเลือกที่ extract here นะครับ ย้ำว่ากดปุ่มนี้นะครับ ห้ามเลือกตัวอื่นนะครับ ขึ้นต้นด้วย e แล้วก็ลงท้ายด้วย here นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ กดเลยครับ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนนิดนึงนะครับ กด yes ไปครับ กด yes หรือกดใช่นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับ นี่นะครับ นี่ครับใส่รหัสผ่านเรียบร้อยโฟลเดอร์ก็จะมานี่ครับ GM สามร้อย by BoboRadioShop นะครับก็คลิกเข้าไปได้เลย ทีนี้ คือใช้งานได้แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็มาที่คำว่า DOS box นี้นะครับแล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ กด send to นะครับ send to โดยส่งไปยัง desktop ครับผม นี่นะครับมาดูกันเลย แล้วก็ยุบไปนะครับ ทำไมถึง send to มาที่ desktop เพราะว่าจะได้ใช้งานง่ายๆนะครับเพราะว่า จะได้ใช้ใช้งานง่ายๆคืออยู่หน้า desktop เลยนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่า เรา ทำการ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราทีนี้มาลองเปิดดูนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยครับใช้งานง่ายๆครับผม นี่นะครับตัวนี้จะรองรับทั้งคอมหนึ่งและคอมสองนะครับจะเป็น คอมหนึ่งและคอมสองนะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ร้านทำขึ้นมาก็จะรองรับทั้งคอมหนึ่งและคอมสองนะครับ แล้วก็มาดูว่าตัวนี้มันเป็น Windows อะไรนะครับเผื่อหลายท่านสงสัยหรือว่าไม่กล้า เอาไปใช้นะครับกลัวใช้ไม่ได้เนาะนี่นะครับ Windows นี่นะครับ Windows สิบเอ็ด Pro นะครับตัวนี้เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับนี่นะครับ ทีนี้วิธีการใช้ก็เหมือนโปรแกรมทั่วไปครับ กด ศูนย์หนึ่ง ครับ นี่ครับก็จะเป็นโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาก็ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ กด เอฟ เก้า F อะไรก็เหมือน เหมือนเราใช้ใน DOS ได้เลยนะครับผม ก็กด เอฟ สิบ บอกครับ ก็จะมีอยู่สี่โปรแกรมนะครับสำหรับตัว GM สามร้อย ก็จะประมาณนี้ครับ น่าจะใช้ควบคุมกันทุกอย่างครับผม ที่ที่ใช้มาในไทยเรานะครับก็จะใช้ประมาณนี้ครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับหรือว่าท่านใดสนใจเป็นแบบตัว เต็มๆถ้าเป็นตัวโปรแกรมเต็มก็มีนะครับแต่ตัวนี้คือสำหรับลูกค้าที่สนใจเฉพาะสาย GM สามร้อย ก็จะมีเป็นตัวนี้ให้ครับผม ดูตัว ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่ เป็น Radiant เอ็ม สองแปดศูนย์ นะครับ สองศูนย์แปด นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม การใช้งานก็คล้ายๆกันครับไม่ไม่ได้ใช้งานยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้ว ตัวนี้คือออกแบบมาให้รองรับคอมหนึ่งกับคอมสองนะครับเพราะว่าตัวโปรแกรม DOS จริงก็จะได้แค่ประมาณคอมหนึ่งกับคอมสองนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆครับตัวโปรแกรม DOS ตัวนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งก็ง่ายครับนี่ครับแค่ติดตั้งลงไปแล้วก็ใช้งานได้เลยครับผมไม่ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับ ส่วนวิธีการโปรแกรมก็ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกต่างหากแยกไปนะครับซึ่งผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจเป็นตัวโปรแกรม หรือว่าตัวสายโปรแกรมนะครับ เป็นรุ่นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการสั่งซื้อครับ ขอบคุณครับ